นี่ครับ
ตอนนี้อยู่ฝั่งนี้นะอาจารย์
สมิงดำ เอื้อสัมพันธ์ ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์สมิงดำครับ
ครับผม
เทรนเนอร์ค่าย อ.เพชรคมศึกครับ วันนี้
ครับ เคลื่อนไหว ในรอบปีครับ
วันนี้โชว์ศอกครับ ให้ลูกศิษย์ได้ดูครับ ให้แฟนมวยได้ดูครับวันนี้
ชกให้เด็กมาดูครับ ครับผม
วันนี้สับศอก น็อก น็อกใครวันนี้ครับ น็อกใคร
เพชรน้ำเอกครับผม
เพชรน้ำเอก ลูกรัก
ตุ้ม 1,000% ครับ
น็อกเพชรน้ำเอก ตุ้ม 1,000% ยก 4 ด้วยลูกศอกนะครับ
ครับผม
เดิมพันนิดหน่อย
เดิมพันจักบาท เดิมพันจักบาทครับ
36,000 ครับผม
เดิมพัน 36,000 ครับ เอา
จ็อกกี้ยิ้ม
ทำไมถึงได้กลับมาชกใหม่อาจารย์ครับ
แฟนมวยเขาเรียกร้องครับผม เขาอยากชมครับ ก็เลยมาชกให้ดู เด็กๆก็อยากจะดูครับผม ก็เลยมาชกให้เด็กมันดูหน่อย
ชื่อเสียงเราพอมีอยู่
ครับ ครับ ก็พอหากินได้ครับผม
แล้วช่วงหลัง
รุ่นราวคราวเดียวกันครับ
เราก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่าย อ.เพชรศึกด้วย
ครับผม
ที่ทำไอ้
ด่วน 99
ด่วน 99 ได้ด่วน 99 ด่วน 99 เนี่ย นี่นะ
หวัดดี หวัดดี หวัดดี
ที่ทำด่วน 99 ครับ
หวัดดี
แฟนมวยได้ดู
แล้วก็เสือดำ
นี่เสือดำยอดเอส
หวัดดี หวัดดี
อ้าว เอา ด่วน 99 พูดหน่อยว่าอาจารย์สมิงดำวันนี้ต่อยยังไง ใครรู้
โคตรเก่งเลยครับ
โคตรเก่งเลย
ครับ
เห็นลูกศอกไหม
เห็นครับ
เป็นไง เราความรู้สึกของเราได้ดูอาจารย์สมิงดำต่อยไปวันนี้แล้ว
ก็ปลื้มมากเลยครับ ก็อาจารย์ต่อยดีมากครับ อายุเยอะแล้วยังต่อยดีแบบนี้ครับ
ถือเป็นแบบอย่างนะ
ครับ
ทั้งสอนเราด้วย ทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย
ใช่ครับ
ครับ นี่อาจารย์เทรนเนอร์ครับ ทีมงาน เอาทีมงาน ทีมงานเลยครับ อันนี้ทีมงานแบ่งเดิมพัน ทีมงานแบ่งเดิมพันกันเท่าไหร่ครับ เดิมพัน
36,000 ครับ
36,000 อันนี้ทีมงานฝ่ายเก็บเดิมพันครับ แบ่งกำลังคิดบัญชีเดิมพันกันอยู่ครับ 36,000 ครับ นี่ครับ เอาสุดท้ายอยากให้อาจารย์สมิงดำ เอื้อสัมพันธ์ เปิดใจเลยครับ ที่กลับมาต่อยไฟต์นี้ครับ
ที่ผมกลับมาต่อยไฟต์นี้ครับผม เพราะว่าเขาโทรไปขอร้องครับผมให้มาช่วยงานเขาครับผม เขาบอกว่ามาช่วยหน่อย ก็เลยว่าใจไม่อยากจะชกครับ เพราะอายุก็เยอะแล้วอะครับผม บางทีมันก็ชกบางทีมันอายเด็กอะครับ แต่มันขัดเขาไม่ได้ อ๋อ เพราะว่าคนมันเคยอันนี้กันอยู่ครับผม เคยอาศัยกันอยู่ครับ
ได้ซ้อมไหมนะครับ
ก็ได้ซ้อมอยู่ประมาณสัก 4 วันครับผม 4-5 วัน
ใครจับเป้าให้ครับ
ไม่ได้จับ ไม่ได้เตะเลยครับ จับให้แต่เด็กเตะ
จับให้แต่เด็กเตะนะครับ
99 ครับผม อ๋อ เพราะว่าซ้อมด่วน 99 ไว้รอการรายการออกครับผม
ก็ซ้อมในตัวครับ
ครับ ครับ
ก็สุดยอดมากครับที่วันนี้ได้โชว์ฝีมือให้แฟนมวยได้ดู แล้วก็ลูกศิษย์ได้เห็นจากด่วน 99 ว่าทึ่งมาก สุดยอดมากครับ
ครับ ครับ
ครับ นี่ครับ อาจารย์ครับ สมิงดำ เอื้อสัมพันธ์ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
เทรนเนอร์ค่าย อ.เพชรคมศึกครับ